สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะเคเบิล
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ True Music Top 20 รายการอัปเดตเพลงฮิต
True Music Top 20
20 อันดับประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้กับผมวีเจเคเบิลครับ
และวีเจน้ำค่ะที่ถึงทุกคนมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะน้องเคเบิลก็คือไม่เจอกันมา1
ครับผม
สัปดาห์เต็มๆเลย
ถูกต้อง1สัปดาห์เต็มๆ ผมแบบว่าแอบหนีไปอ้าวเป็นไรกัน
งอน
เอางอน โอ้เขางอนด้วยคุณผู้ชม <laughs> นะครับผมที่นี่เรา standby อยู่แล้ว เรามีผู้ชายผลัดเปลี่ยนมาหานี่เราควรจะต้องดีใจนะเราไม่ควรงอนนะ
เอาเหรอ ก็ว่าสัปดาห์ที่แล้วมันไม่ใช่ผู้ชายไงคะ
สัปดาห์ที่แล้วเป็นใคร
เป็นออนนี่
โอ้โหพี่ออน จริงๆแล้วผมต้องมาคู่กับพี่ออนนะ
คือเวลาพูดถึงพี่อะเคเบิลมีหน้าตาแบบนี้บ้างหรือเปล่าคะพี่อยากจะรู้มากเลย
มีตลอดพี่น้ำใครพูดถึงพี่น้ำนี่ผมพยายามแบบว่าปกป้องพี่น้ำพยายามแบบว่าสรรเสริญพี่น้ำตลอดเวลาอยู่แล้วครับผมเป็นพี่สุดที่รักนะอันนี้ที่แล้วได้ข่าวว่าพูดถึงเรื่องฝุ่นกันใช่ไหม
พูดจา ใช่ครับผมเมืองหลวงความและหุ่นมากมาย
ช่วง ถูกต้องช่วงนี้ประเทศไทยของเรานะครับฝุ่นควันนี่เยอะมาก วันนี้ผมก็เลยแนะนำนะครับ5ที่เที่ยว
ครับผม
ที่จะไป reset ร่างกายไป reset ปอดของคุณเนี่ยให้ชุ่มฉ่ำด้วยออกซิเจนครับผม
โอ้ว้าวว้าวฟังแค่นี้เนี่ยก็อยากจะรู้แล้วว่าที่ไหนแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะไปอัปเดตทั้งเพลงแล้วก็อัปเดตทั้ง5สถานที่ที่เราจะไป reset ปอดกันเราไปทบทวน20อันดับประจำสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนดีกว่าค่ะ
ทบทวน 20 อันดับประจำสัปดาห์ที่แล้ว
อันดับที่ 20 แด่ศาลที่เคารพน้อยพลู
อันดับที่ 19 Summer Hibernation Plastic Plastic
อันดับที่ 18 คนชั่ว 2018 The Parkinson
อันดับที่ 17 ปิงยางยากินิคุ Sweet Sixteen
อันดับที่ 16 แค่เพียงฉันที่ไม่ลืมเอิร์ธภัทรวี
อันดับที่ 15 สวัสดีครับลิเดีย
อันดับที่ 14 Bad Girl 1 อภิวัตร
อันดับที่ 13 บับกิวซูเปอร์จูเนียร์ D&E
อันดับที่ 12 Hypnotize 9 by 9
อันดับที่ 11 Countless Shiny
อันดับที่ 10 1 ถึง 100 สมเกียรติ
อันดับที่ 9 ลาลาลอยเดอะทอย
อันดับที่ 8 Yes or Yes Twice
อันดับที่ 7 เจ็บน้อยที่สุดซิล
อันดับที่ 6 7K โอปาวี
อันดับที่ 5 ยิ้มก็พอโตศักดิ์สิทธิ์ featuring Wonder Frame
อันดับที่ 4 ได้ข่าวลิปตา featuring CD กันที
อันดับที่ 3 ความรักกำลังก่อตัวนนทนนท์
อันดับที่ 2 ดูดีโพลีแคท
อันดับที่ 1 ต่อให้ซีซั่น5
ว้าวเป็นยังไงกันบ้าง 20 อันดับประจำสัปดาห์ที่แล้วถือว่ามีเพลงใหม่เข้ามาหลายเพลงเลยนะต้องเคเบิลต้องอัปเดตตลอดเลยรู้ไหมครับผม
ครับ ได้ครับผมมีฟังและ 20 อันดับว่ามีเพลงอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้นะฮะจะมีมาอัปเดตด้วยพร้อมกับมี New Single นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเพลงใหม่ที่เข้ามาประจำสัปดาห์นี้มาฝากกันด้วยแน่นอน
ครับผมนะฮะอย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเมืองหลวงควันและฝุ่นมากมาย PM 2.5 ฝุ่น 2.5 PM ก็คือ
ครับ
2.5 ไมโครตรอนเล็กมากๆนะคะก็เลยเข้าไป ซึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพูดกันตรงๆว่าฝุ่นมันก็ยังไม่ได้หายไปจากชีวิตเรา มันก็ยังมีวันที่ค่าฝุ่นสูงจนเรารู้สึกมีแสบหูแสบจมูกแสบตาจามฮัดชิ่วแล้วก็อาการแพ้ผื่นคันใดๆ
ถูกต้อง
จนถึงวันที่เรารู้สึกว่าโอเควันนี้พอจะปลอดภัย เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยก็เลยเหมือนแบบเราต้องสะสมเดี๋ยวเจอควันพิษเดี๋ยวเจอฝุ่นเดี๋ยวเจอนู่นเจอนี่ตลอดเวลาต้องใส่หน้ากากตลอดเวลา
ครับ
วันนี้อย่างที่เคเบิลบอกก็คือเตรียมสถานที่ประมาณ 5 สถานที่ท่องเที่ยวมาให้คุณผู้ชมนะเพื่อที่จะไปสูดโอโซนกันสักหน่อยไป
ถูกต้อง
reset ปอดกันสักหน่อยไป reset ร่างกายกันสักหน่อยถ้าเรามีเวลาว่ามีวันหยุดในช่วงใกล้ๆนี้
ครับ ถูกต้องครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปรู้จักกับ5สถานที่นี้เนี่ยเราไปฟัง2เพลงนี้กันก่อนเลยอันดับที่20ของเรานะครับคนชั่ว2018และอันดับที่19นะครับปิ้งย่างยากินิกุจากสเวซิกีนครับ
ก่อนที่จะไปถึงสถานที่แรกวันนี้นะคะเรามาถึงที่
ครับ
New Entry กันก่อนดีกว่าครับผม
New Entry อันดับที่18ของเราในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นเพลงเอามา rearrange ใหม่นะฮะคืนที่ดาวเต็มฟ้าจากน้องเจ้านายนั่นเอง
ซึ่งก่อนนี้นะนี้เวอร์ชันก่อนเป็นของคุณปราโมทวิเลปานะคืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการไปนะเธอก็จะมีอาการแบบว่าเป็นผู้ชายพูดถึงพร่ำเพ้อคนเดียวเหงาๆอยู่กับท่ามกลางดวงจันทร์
ถูกต้อง ถูกต้อง ครับ
แต่เพลงนี้นำมา rearrange ใหม่โดยน้องเจ้านายนั่นเองนะคะแล้วก็ทำดนตรีออกมาบอกได้เลยว่ามีความเป็นแบบวัยรุ่น
วัยรุ่นนะฮะนั่นก็คือ
ที่ไม่ได้แค่เพ้อผ่านกับพระจันทร์ใดๆนะก็รู้สึกว่าแบบท่ามกลางเสียงเพลงใดๆคือที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการ
ไอ้เจ้า แป๊บนึงเดี๋ยวก่อนนี่เราไม่ได้ต่อยมวยใช่ไหมเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้เราไม่ได้ต่อยมวยใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะเมื่อกี้เราฟังเรารู้สึกเป็นไงบ้าง
โอเค ผมฟังแล้วผมรู้สึกว่าเป็นการนำเอาความมีฮิปฮอปด้วยนะครับผมมี R&B ด้วยนะมีการแบบว่าผสมผสานอะไรหลายๆอย่างเข้ามาแล้วก็ทำให้เพลงนี้เนี่ยน้องเจ้านายก็ได้โชว์ศักยภาพในการร้องรวมถึงแรปด้วยนะครับผม
ใช่ใช่ใช่แต่ที่น้ำสังเกตอย่างนึงนะคะน้ำรู้สึกว่าพอเห็นเพลงนี้เรานึกถึงคุณพ่อเขาพอด้วยความเป็นบีทดนตรีหรือว่าแบบหลาย
พี่เจ
ๆ อย่างเนี่ยเราทำให้รู้สึกว่า เนี่ยเราเคยได้ยินแบบเนี้ยประมาณเนี้ยมาจากพี่เจแล้วนะคะอาจจะเป็นเพลงก็ยิ่งข้าง
ครับ
ใจ ข้างใน ลึกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี1
โอเค
ปี 1 นาทีคือเป็นบีทที่พี่เจเนี่ยเขาน่าจะชอบประมาณนี้มาตลอดแล้วตอนนี้คือส่งต่อมาให้ลูกชายเขาแล้วเราไปดูกันว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงแต่ว่าเอียงเหลืออีกหนึ่งอันดับนะนั่นคืออันดับที่17ประจำสัปดาห์นี้แค่เพียงฉันที่ไม่ลืมจากพี่เอิร์ธภัทรวีคนดีคนเดิมคนสวยของเรานั่นเองนะคะฝากพี่เอิร์ธด้วยละกันนะคะตอนนี้2อันดับพร้อมรอคุณผู้ชมอยู่แล้วไปชมกันเลยจ้า
ครับ ครับผม ครับ
ไล่หนึ่งในที่ประจำสัปดาห์นี้นะคะอยู่ในอันดับที่16กับเพลงนี้ค่ะ
ครับผม
Goodbye จากสิงโตนำโชคนั่นเอง
เพลงนี้เป็นเพลงใหม่ที่ออกมาในสไตล์สบายๆเหมือนพี่สิงโตอยู่แล้วเขาแบบว่าดีดกีตาร์ชิลๆจังหวะสบายๆนะครับผมเพลงนี้พูดถึงอะไรเพลงนี้พูดถึงความสัมพันธ์
ค่ะ
ของเพื่อนในวัยมัธยมถ้าดูใน MV นะจะเป็นแบบว่าในวัยมัธยมจำวันสุดท้ายได้ไหมที่เราต้องจากกันที่เราต้องแบบมาเซ็นชื่อกันมาเซ็นเสื้อกันอะไรอย่างนี้
อ๋อ จะร้องไห้
แล้วมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเราต้องจากกันแต่ว่ามันไม่ได้จากกันด้วยแบบไม่ดีนะมันจากกันด้วยดีแล้วแบบว่ามันรู้สึกว่าเฮ้ยอยากทำวันนี้ให้มันดีที่สุดอยากทำความทรงจำที่เราจะต้อง
ใช่
say goodbye ให้มันดีที่สุดขนลุกเลยอ่ะ
พูดถึงแล้วต่างคนก็ต่างมี moment ในการจากลา
ครับ
ที่แตกต่างกันไปแต่การจากลาที่ด้วยความที่รักความรักความคิดถึงเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่โหเศร้ามากๆเลยนะไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกหรือเปล่านะคะแต่ก็ไปดูเพลงนี้กันว่าพี่สิงโตนำโชคเนี่ยเขาจะสื่อออกมายังไงถึงการจากลาแบบ
ครับ แบบ
ด้วยความแบบจริงในใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักอะคุณ
ครับผมถ้าพร้อมแล้วไปฟังเพลงนี้เลย Goodbye จากพี่สิงโตนำโชคครับ
ไป
กลับมาช่วงนี้แบบที่2ของเรานะครับเริ่มต้นที่สถานที่เที่ยว
ครับผม
reset ปอด reset หัวใจ reset ร่างกายของคุณดีกว่านะฮะที่แรกไม่พูดถึงไม่ได้
ครับผม
เรียกได้ว่าหมู่บ้านนี้ดังมากนั่นก็คือหมู่บ้านคีรีวงศ์
เฮ้ย
ตั้งอยู่อำเภอฮะ
พี่นึกว่าหมู่บ้านกลางเมืองดังมาก
อ๋อไม่ใช่มีหลายสาขา
ไม่ใช่อ๋อเหรอโอเค
หมู่บ้านคีรีวงศ์นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอลานสกาฮิโอ้โหสกากันทั้งวัน
ครับผม อ่ะทำยังไง อาม่าไม่ให้สากา
ที่ไม่ใช่นะฮะเขาเป็นชื่ออำเภอลานสกาตั้งอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองคือหมู่บ้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าอากาศดีทั้งปีพี่น้ำไม่ว่าจะเดือนไหนของปีนะครับก็อากาศดีอากาศสดชื่นอากาศสบายจนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่มีอากาศดีที่สุดในประเทศไทยเลยทีเดียว
อ๋อ อ๋อเหรอ อ๋อแต่ถ้าพูดถึงอากาศดีคนก็จะชอบนึกถึงทางภาคเหนือภาคอีสานก็เพิ่งเคยได้ยินอากาศดีจากทางภาคใต้เหมือนกันนะ
ด้วยความที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นจังหวัดที่แบบว่ามีต้นไม้มีป่าเขาเยอะไงเป็นหนึ่งจังหวัดในภาคใต้ที่แบบว่าป่าเยอะมากพื้นที่ป่าเนี่ยเยอะมากก็ทำให้โดยรวมๆเนี่ยอากาศดีการผลิตออกซิเจนเนี่ย
อ่าฮะ อ่า อุ้ยหนาไปกลับไปเป็นคนหนาก้น
อ๋อคนไหนคน
เป็นคนหนาก้นอยากไปเที่ยวหนาก้นเลยนะ
คนไหนคอนศรีธรรมราช
นาก้นราชสีมา
โน่นครราชสีมาไม่ต้องใต้นะฮะไม่ต้องมีสำเนียงทองแดงนะจ๊ะ
รอด แต่ว่าก่อนที่จะไปพักนะคะเราไปฟังเพลงกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวเบรกหน้าน้องเคเบิลจะมาอัปเดตว่าจะมีสถานที่ไหนน่าท่องเที่ยวบ้างแต่ว่าที่นี่น่าไปนะพูดจริงๆมาต่อกันที่อันดับที่
ครับผม
15 ครับผมกับเพลงเบ้าอยู่จาก Super Junior D&E และอันดับที่ 14 นะสวัสดีครับจากพี่ลีเดียตอนนี้สองเพลงนี้พร้อมรอคุณผู้ชมแล้วไปฟังกันเลยดีกว่าครับผมพาพี่ไปเที่ยวหน่อยสิ พาพี่ไปเที่ยวหน่อยสิน้องเบ้าดีปึ้งกลับมา
ดีดปึ้งกลับมาครับผมตกใจหมดเลยจะดีดอะไร
ใช่ครับผม ดี
นะ
กลับมา
นะฮะกลับมาอยู่กับเราสองคนต่อนะครับและผมก็มีอีกหนึ่งที่เที่ยวมาฝากคุณผู้ชมกัน
เฮ้ยวันนี้เราชวนเที่ยวตลอดเลยนะ
เราอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยสุขภาพดีปอดแข็งแรงร่างกายแข็งแรงจะได้กลับมาทำงานได้อย่างเต็มที่พี่น้ำ
เวลาไปเที่ยวเราไปเที่ยวกับใคร
เที่ยวกับครอบครัวครับผม
จริงเหรอแต่ว่าพี่ว่างนะพี่ไปกับครอบครัวเคเบิลได้ปะ
ไอ้ได้ดี
เฮ้ย
ได้กันอยู่แล้วนะครับผมพี่น้ำ
หมายถึงว่าได้กันอยู่แล้ว
ได้ไปกันอยู่แล้วครับผมมา
อ๋อโอเคโอเค
สถานที่เที่ยวที่2ของผมนะครับนั่นก็คือปางอุ๋งนั่นเอง
อ๋อพี่รู้แล้วที่เนี่ยมันมีแมวน้ำเยอะเลยชื่อว่าปางอุ๋ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวอะไรกับอุ๋งอุ๋ง
เอาไม่ใช่เหรออุ๋งอุ๋งไม่ใช่เหรอ
ไม่มีอุ๋งอุ๋งนะครับผมปางอุ๋งอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อ
ครับผม
พูดชื่อปางอุ๋งหลายคนรู้จักแน่นอนนะครับเพราะเขามีสมญานามว่าสวิตเซอร์แลนด์แดนสามหมอก
เฮ้ยงั้นแปลว่าต้องมีสามหมอกออกมาอย่างนี้ได้เหรอ
ไม่ใช่คือเขาแบบว่าคือเปรียบเสมือนอากาศดีๆที่สวิตเซอร์แลนด์ยกมาอยู่ที่เมืองไทยและที่ปางอุ๋งแห่งนี้เนี่ยเขาบอกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวคำนี้ใช้ได้กับปางอุ๋งแน่นอน
อ่า อ่า โอ้โหนะคะก็ยิ่งได้เรียกว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์ในเมืองไทยเป็นโครงการพระราชดำริอีกเพราะว่าสมัยนั้นก็คือสมเด็จย่าเนี่ยก็จะพูดถึงสวิตเซอร์แลนด์โอ้เป็นดินแดนที่สวยมากๆถ้าอย่างนั้นเราจะรู้เลยว่าคนผู้ใหญ่ที่บ้านเราอย่างอาม่าพี่ก็จะรู้สึกว่าอยากจะไปสวิตเซอร์แลนด์มากอากาศดีมากๆเพราะฉะนั้นเราหลอกอาม่าก็ได้ให้อาม่าเนี่ย
อืม ครับผม อืม ปิดตาก่อน
หลับอาจจะแบบว่าแอบผสมยานอนหลับนิดนึงให้แบบอาม่ารู้สึกว่าเคลิ้มๆเหมือนขึ้นเครื่องบินแล้วก็มาปล่อยที่ปางอุ๋ง
อืม อืม อ๋อนะ
แล้วมาก็โอ้สวิตเซอร์แลนด์โดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์เยอะ
ถูกต้อง <laughs> นะ นะฮะก็อย่างที่บอก
เป็นไปได้เป็นไปได้ทำได้อยู่นะคะ
ทำได้อยู่
อาจจะมึนๆนิดนึงนะคุณผู้ชมมาลากตบกับวันนี้เพลงกันหน่อยดีกว่านะครับผมกับอันดับที่ 13 ประจำสัปดาห์นี้นะคะ Bad Girl จากพี่หนึ่งอภิวัฒน์นั่นเองค่ะและอันดับที่ 12 ล่าล่าลอยจาก The Toy นั่นเองนะครับผมเอาเพลงนี้ไปฟังที่ปังอุ๋งอุ๋งอุ๋งได้
ก็ได้ฉันจะพาเธออุ๋ง อุ๋งอุ๋ง
ลอง
ล่องไปเนี่ย
ตอนนี้ส่งเพลงที่พร้อมเราคุณผู้ชมแล้วไปชมกันเลยครับ
โอเค
จะมีแต่เธอ
อันน่ะทำไม
น่ารักแบบนี้ไม่ได้ไม่บ่อย
อ้าวทำไมถึงร้องเพลงนี้ครับผม
เอ้าโอเคมาเข้าโฟนโอ้ย
โอ้ยกระโปดโอ้ยนะ
เดี๋ยวนี้มันมีเพลงฮิปฮอปเยอะมากแล้วเด็กวัยรุ่นก็ฮิตฮิปฮอปมากแต่เอาจริงๆนะเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ฟังเพลงฮิปฮอปกว่ามันจะเข้ามาถึงหูเราอ่ะก็คือเลิกฮิตไปแล้ว
ถูกต้อง เออ
ตอนนี้พี่กำลังอาจจะแบบกำลังรู้สึกอินกับเพลงนี้แต่ทุกคนเขาก็คือเลิกฟังไปแล้วเขาก็ฟังเพลงอื่นเขาอาจจะเพลงใหม่กันมาแล้วไงฉันก็ยังแบบน่ารักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆเลย
อืม อ๋อ เออนะ มันแล้วแต่ความชอบของเราบางทีแบบว่าช่วงจังหวะชีวิตที่แบบว่าเราอกหักเงี้ยก็อยากฟังเพลงเศร้าถูกไหม
อ่าฮะ
ช่วงจังหวะชีวิตที่สนุกเราก็อยากฟังเพลงอะไรที่มันแบบเร้าใจเร้าใจหน่อย
ติดซ้ำ เลยอย่างในกระโปรงในกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย
นะครับผม อ่ะกลับมาถึงอันดับที่11ของเราในวันนี้นะครับเพลงนี้เรียกได้ว่ามีทั้งการโชว์เสียงร้องที่คุณภาพของลิปตานะฮะแล้วก็การโชว์ฮิปฮอปที่เรียกว่าฮิปฮอปจนถึงข้างในหัวใจแบบว่าตึกตักตึกตักของซีดีกันทีด้วยนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
เพลงนี้มีชื่อว่าได้ข่าวนะครับผมลิปตา featuring กับซีดีกันทีนั่นเอง
นะแล้วก็อย่างคุณซีดีนี่ก็เป็นเพลงเจ้าของเพลงไมโครโฟนเมื่อกี้ที่น้องน้ำร้องอยู่ด้วยเอ้าไม่น่าหรอน้องเคเบิลตบเข้ามา
ครับผม
แต่พี่ฉลาดไม่พอที่จะตบเข้ามาเอง
คิดมาแล้วคิดมาแล้ว
คิดน้อยคิดน้อยนะฮะ
โอเคนะครับผมแล้วก็ฝากไว้ด้วย True ID อัปเดตครบสุดทุกความสนุกและสิทธิพิเศษนะครับสามารถเข้าไปดูละครดูซีรีส์ดูกีฬาดูการ์ตูนอัปเดตข่าวสารต่างๆรวมถึง 20 อันดับประจำสัปดาห์ของเราด้วยนะฮะ
ครับผม
สามารถเข้าไปทำได้หมดใน True ID อัปเดตครบสุดทุกความสุขและสิทธิพิเศษครับ
โอ้โหสุดยอดมากค่ะและตอนนี้นะลิปตากับซีดีก็พร้อมรอคุณผู้ชมอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนแล้วเดี๋ยวกลับมาอัปเดต Top 10 กันค่ะ
ก่อนจะเข้าสู่ top 10 นะครับ เราไปทบทวนอันดับที่ 20 ถึงอันดับที่ 11 กันก่อนเลยจ้า
อันดับที่ 20 ลงจากอันดับที่ 18 คนชั่ว 2018 เดอะพาคินสัน
อันดับที่ 19 ตกจากอันดับที่ 17 ปิ้งย่างยากินิกุสเวสซิกทีม
อันดับที่ 18 New Entry คืนที่ดาวเต็มฟ้าเจ้านาย
อันดับที่ 17 ตกจากอันดับที่ 16 แค่เพียงฉันที่ไม่ลืมเอิร์ธภัทรวี
อันดับที่ 16 New Entry Goodbye สิงโตนำโชค
อันดับที่ 15 ตกจากอันดับที่ 13 About You Super Junior D&E
อันดับที่ 14 ขึ้นจากอันดับที่ 15 สวัสดีครับลิเดีย
อันดับที่ 13 ขึ้นจากอันดับที่ 14 Bad Girl 1 อภิวัต
อันดับที่ 12 ตกจากอันดับที่ 9 ลาลาลอยเดอะทอยส์
อันดับที่ 11 ตกจากอันดับที่ 4 ได้ข่าวลิปตา featuring CD กันที
กลับเข้ามาอยู่กับเราใน top 10 แล้วนะคะผมเริ่มต้นกันที่อันดับที่
ครับผม
10 เลยดีกว่าอย่ารอช้านะคะ กับเพลงนี้มันจูจีที่สุดเลยเว้ยแก
ดูดีโพลีแคทนั่นเอง
แต่ว่าตกลงมาไกลมากเลยนะคะ จากอันดับที่2 นะคะตกลงมาถึงอันดับที่
2
10 ลงมา 8 อันดับด้วยกันนะคะอีฉันก็ตกใจ แสดงว่าแฟนคลับโพลีแคทเนี่ยแรงตกหรอหรืออย่างไร
ไม่ใช่นะฮะแฟนคลับโพลีแคทไม่แรงตกแต่ว่าแฟนคลับที่อยู่ใน top 10 ของเราเนี่ยแหละโหวตกันเข้ามาหนักมากคุณผู้ชม
โอ้โห
นะฮะโหวตจนแบบว่าตอนนี้อันดับ 2 เปลี่ยนแปลงแล้วและอันดับ 3 4 5 6 มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงถูกไหม
ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนต้องมารอลุ้นกันว่า
นะก็ต้อง
top 10 ของเราจะสวิงกันขนาดไหนประจำสัปดาห์นี้นะครับผม
ถูกต้องครับผมต่อที่อันดับ 9 ของเรานะครับเพลงนี้จากหนุ่มๆ Nine by Nine Hypnotize นะโอ้โหเต้นกันแบบว่ามันเจ้าเจ้ากันหมด
อ้าวโอป้า
แล้วมีความโอป้ามีความแบบว่าเป็นบอยแบนด์คุณผู้ชมแล้วแบบว่ารวมดาวเรียกอย่างนี้ดีกว่ารวมดาว
เอาจริงๆแล้วถ้าเป็นชื่อไทยอาจจะไม่ชื่อนายมานะชื่อไทยเป็นรวมฮิตติดดาวไทยอะไร
อยู่ชื่อไทยเกินนะ
จริงเหรอทำไมก็ฉันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยกระชากใจอีป้ามากเลยชอบมากเลย
แล้วแบบว่าแต่ละคนต้องบอกเลยว่างานดีงานแน่นมาก
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเคเบิลเนี่ยก็ได้อยู่นะ
จังหวะมุมกล้องฮะ นาย by nine เหมือนกันนะ9คูณ9เหมือนกันนะผมว่า
ไปถึงอะไร9คูณ9เหรอคะ
ไม่ มัน nine by nine นี่แหละครับผมนะ
อ๋อ โอเค
นะฮะสองเพลงนี้พร้อมรอคุณผู้ชมอยู่แล้วนะฮะอย่ารอช้าไปฟังกันเลยกับดูดีกับ Hypnotize จ้า
ส่งเพลงแก้เขินนะเราอ่ะ เขินใหญ่เล
nine by nine อยู่
ย เอาละค่ะก่อนที่จะไปเพลงกลับมาอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวที่จะได้รับโอโซนนะคะแล้วก็สูดอากาศเต็มที่เรียกได้ว่า
ครับผม
refresh ปอดของเรากันหน่อยดีกว่านะคะกับที่นี่เลยใกล้กรุงเทพหน่อยเมื่อกี้ไปใต้ไปเหนือกันแล้วนะคะวนมาที่ภาคอีสานตอนต้นหมายถึงแบบว่าไปแบบนิดนึงไปแตะอีสานนิดนึง
อีสานตอนต้น ประตูสู่อีสาน
นั่นก็คือโคราชนั่นเองนะคะวังน้ำเขียวด้วยความที่ฉันเป็นคนโคราชก็เลยขอว่าพูดเรื่องราวของวังน้ำเขียวกันหน่อยดีกว่าคือมันเป็นแหล่งโอโซนอันดับ
ครับ
7 ของโลกได้เรียกว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แดนอีสาน
สวิตเซอร์แลนด์อีกแล้ว เมื่อกี้ฟังผมว่าสวิตเซอร์แลนด์
หนูว่านะคะจริงๆแล้วว่าคนสวิตเซอร์แลนด์นะเขาอาจจะมีชีวิตยืนยาวถึงประมาณ700 ปีแต่ว่าเขาไม่บอกอะไรเรามากกว่า
อืม อ๋อ
เขาแบบเป็นซ่อนเนี่ยเป็นคนซ่อนนะ
อ่า
ถ้าคนไหนอายุ700อาจจะบอกแค่ว่าแบบอุ้ยนี่แบบ80 ไปปลายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
85 อะไรอย่างงี้ เขาอายุยืนขนาดนั้นเลย
เพราะอากาศดีไง
เออนะฮะ
นะคะเพราะว่าเราอยู่ตอนนั้นที่อยู่โคราชในช่วงหนึ่งที่เราบูมมากๆคนบอกว่าไปเที่ยววังน้ำเขียวเยอะมากเพราะว่าเขามาสำรวจแล้วว่าเป็นโอโซนอันดับที่7ของโลก
อืม ก็คืออากาศดีอันดับที่7ของโลกเลย
ใช่อากาศดีมากแต่ตอนนั้นอากาศดีมากจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะคะเรารู้สึกว่าบรรยากาศช่วงหน้าหนาวเนี่ย
อืม
หน้าหนาวที่โคราชเนี่ยอาจจะไม่ได้เหนือมากนะแต่ว่าช่วงที่หน้าหนาวเนี่ยใส่เสื้อกันหนาวจริงจังเลยนะมีผิงไฟมีแบบจุดไฟด้วยนะจำได้เมื่อประมาณแบบว่า เกือบ10 ปีก่อนอ่ะก็คือหนาวก็คือหนาวจริงๆแต่เดี๋ยวนี้เวลาหนาวมันไม่ค่อยหนาวอ่ะ
อืม เขาอาจจะแบบว่ามีการสร้างรีสอร์ทมีสิ่งก่อสร้างแบบว่าขึ้นมาเยอะแยะอาจจะแบบบังทางลมอาจจะแบบว่าทำให้
ใช่ใช่ ใช่
อากาศแย่ลงแต่ว่ายังถือว่าเป็นหนึ่งใน
ก็ยังเป็นที่ที่อากาศดีอยู่นะ
สถานที่ที่อากาศดีอยู่
ทุกวันนี้ถ้าเราไปเที่ยวเรารู้สึกว่าเรายัง happy กับวังน้ำเขียวอยู่แต่เรารู้สึกว่าถ้าสมมติไปวังน้ำเขียวไม่ควรไปช่วงเทศกาลเพราะว่ามันเป็นเมืองที่อยู่ในเขา
อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถนนก็จะแคบนิดนึงมันก็จะมีอาการรถติดถ้าใครว่างๆสะดวกสมมติวันนี้สะดวกอ่ะไปเที่ยวดูแล้วคุณจะรู้ว่าวังน้ำเขียวที่แท้จริงอ่ะดีมากจริงๆ
อืม ถูกต้องครับผมกลับมาที่ชาร์ตเพลงของเรานะครับตอนนี้เดินทางมาถึงอันดับที่8กับ7แล้วอันดับที่ 8ของเรานะครับ1ถึง100จากสมเกียรติและอันดับที่7
ว้าว
Yes or Yes จากถวายครับผม
ครับตอนนี้2เพลงนี้พร้อมรอคุณผู้ชมอยู่แล้วอย่ารอช้าไปชมกันเลยครับผม Yes oh yes oh yes
ไอ้จ้า
โอ้จ้าโอ้
เอาละค่ะตอนนี้อยู่ที่อันดับที่
โห
6 กันแล้วนะครับผมกับเพลงนี้
ครับผม
7K จากคุณโอปวีนั่นเอง
อืม
พูดเยอะมันไม่ดีหรอก
พูดเยอะไม่ดีหรอก
ก็เป็นคำแก้ตัวถึง 7,777 คำนะคะพูดไปเหอะพูดไปเหอะ
อืม มันไม่เท่ากับการกระทำหรอกคุณผู้ชมเนาะ
เฮ้ยแต่จริงๆนะพูดเราจริงๆความรู้สึกจริงๆนะควรจะบอกว่าเออใช่การกระทำสำคัญกว่าคำพูดแต่พูดบ้าง พูดบ้างเถอะไว้ละ
เอา บางทีก็ไม่รู้เนาะ อยากบอกสักนิดนึงจะได้แบบว่ารู้
อยากจะบอก ใช่อยากจะบอกทุกคนบนโลกใบนี้นะคนที่แบบคนที่ฉลาดและคนที่เจอความสัมพันธ์ที่แบบไม่เข้าใจกับบางคนคนบางคนโง่จริงๆโง่แบบ
อืม อืม
absolutely โง่อย่างดิฉันเป็นต้นพูดตรงๆโง่ ถ้าไม่พูดไม่รู้ไม่รู้ไม่เข้าใจจริง
ไปแอบทำอะไรสบายไม่รู้
ๆไม่รู้
บอกเลยว่าเดี๋ยววันนี้จะแบบว่าถือเค้กมาเซอร์ไพรส์นะ
บอกเลย ใช่
อันนี้ก็นอนเรียบร้อยแล้วจ้ะ
หรือบางอย่างเงี้ยคนอย่างพวกพี่อย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบบางอย่างที่เราไม่รู้ว่าอะไรสมควรทำไม่สมควรทำก็
อืม
คนลักษณะเนี้ยจะโดนเยอะ
อืม
เราก็จะอาจจะมองว่าเป็นแบบคนนิสัยไม่ดีหรือเปล่าหรือเด็กไม่มีมารยาทแต่ที่จริงแล้วเนี่ยคนอย่างเรามีเยอะแล้วเราอ่ะไม่ได้คิดอะไรกันเลยคือเราไม่คิดเราคิดน้อยจริงๆเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรที่อยากจะพูดอยากจะบอกพูดเถอะพูดหน่อยนะพูดนิดนึงนะ
ครับผม ครับผมแต่ว่าตอนนี้นะครับไปฟังอันดับที่6ของเราเลยครับ 7K จากโอปาวีแล้วก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน Top 5 ของเราจะมาแล้วอีกไม่นานเท่านั้นเราจะได้รู้แล้วว่าอันดับหนึ่งในสัปดาห์นี้ของเราเป็นใครแต่ว่าตอนนี้ไปฟัง 7K จากโอปาวีเลยจ้า คุณผู้ชม True Music Top 20 นะฮะตอนนี้เดินทางมาถึง
True Music Top 20
Top 5 กันแล้วแต่ก่อนจะไป
ครับผม
Top 5 เนี่ยผมขออนุญาตแนะนำอีกหนึ่งสถานที่ reset ปอดของคุณผู้ชมแต่ว่า
แต่ว่าเมื่อกี้เราพูดมานี่คือไกลมากแล้วนะไม่อยากออกไปแล้วพี่เหมือนจะต้องหยุดงานเลยอ่ะ
ที่นี่ไม่ต้องหยุดงานแค่นิดเดียวเท่านั้นก็ถึงแล้วนั่นก็คือบางกระเจ้านั่นเองเมื่อกี้แอบดูใน map พี่น้ำ
ค่ะ
จากที่ที่เราอัดรายการสุขุมวิท39ตอนนี้
ค่ะ
สามารถปั่นจักรยานไปบางกระเจ้าได้เลย
ก็ถือว่าไม่ไกลเลยนะ
มันใกล้มากคุณผู้ชมสำหรับบางกระเจ้าเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นโอโซนของเหล่าคนกรุงนะฮะเป็นที่ผลิตโอโซนของเหล่าคนกรุงและบางกระเจ้าเนี่ยเขาจัดอีเวนต์บ่อยมากเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับสายสุขภาพไม่ว่าจะเป็นวิ่งมาราธอนมินิมาราธอนปั่นจักรยานรอบบางกระเจ้าคือเขาจะจัดแบบนี้บ่อยมากๆพี่น้ำ
พี่ความรู้สึกเป็นเหมือนเป็นเซ็นทรัลพาร์คของเราแล้วเราก็เป็นชาวนิวยอร์กซิตี้อะไรใดๆประมาณนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจไม่ต้องไปไกลมากไปพักผ่อนแบบเช้าเย็นไปวิ่งจ็อกกิ้งอะไรได้ก็ไปกันแล้วกันเผื่อเจอกันนะคะที่นู่นนะคะเดี๋ยวแรกเลยไอไลน์ไอไอดี
ประมาณนั้น โอเค ครับผม ไม่โอ้โหแล้วเนี่ยเราวนไป
ขายแล้วรอเลย
เรื่องขายของตลอดทำไมขาดหรือเปล่าช่วงนี้ฮะ
นิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวขอขายเพลงก่อนดีกว่านะคะมาขายเพลงกันก่อนอันดับที่5ประจำสัปดาห์นี้นะคะเจ็บน้อยที่สุดจากซิลนั่นเองค่ะและอันดับที่4นะคะ
โอเคจัดไปครับ
นี่สำคัญมากอันดับที่4ใช่ไหมพูดอันดับที่4ก็คืออันดับที่1ประจำสัปดาห์ที่แล้ว
ต่อให้นะ
แล้วตอนนี้เขาตกลงมาใช่กับเพลงต่อให้จากซีซั่น5
ก็คือตอนนี้อันดับที่4อันดับที่1สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอยู่ที่4 อันดับที่2สัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่ 10และตอนนี้3อันดับเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน
ครับ ใช่ อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาดนะคะตอนนี้ไปฟังสองเพลงนี้กันก่อนดีกว่าค่ะเจ็บน้อยที่สุดและต่อให้ครับผมไป
โอ้ย
เข้าสู่ top 3ประจำสัปดาห์นี้แล้วนะคะอันดับ3บอกเลยว่าคุณผู้ชมดิฉันตื่นเต้นแทน
ครับ
เลยอยากจะรีบบอกมากๆเลยนะคะอันดับที่3ขึ้นมาจากอันดับที่11ประจำสัปดาห์ที่แล้ว
มาแรงแซงทางโค้ง11โอ้ยมา 2 8อันดับ
โอ้โห ใช่เรียกได้ว่านะคะถ้าสมมติว่าเป็นลูกเตะเนี่ยไซด์โค้งโค้งปู๊ แล้วเกือบจะเข้าโกยได้นิดเดียว
เกือบจะเข้าโกอีกนิดเดียว
นะคะกับเพลงนี้ Colors จาก SHINee นั่นเองนะคะเป็นเพลงที่มาแรงไม่ใช่แค่เรานะจากที่เกาหลีเนี่ยก็มาแรงมากๆแล้วก็เนื้อหาเพลงดนตรีทุกอย่างคือดีมากจริงๆ
ครับผมมาต่อที่อันดับ2ของเรานะครับอันนี้ขึ้นมาจากอันดับที่5พี่น้ำ
อ๋อ
ก็คือตอนแรกเป็น top 5นะฮะไม่ขยับเป็น top 3เลยมาถึงอันดับมาถึงปุ๊บขึ้นมา2 เลย
ขึ้นมา 2เลย
นะครับเพลงนี้ยิ้มก็พอจากพี่โตศักดิ์สิทธิ์ featuring กับ Wonder Fame นะครับผม
ไหนเราลอง sample นิดหนึ่งได้ไหม
แค่ยิ้มก็พอ ร้องไม่ได้เยอะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับผมนะฮะ
อย่ามาฟังเคเบิลกับเราสองคนร้องอะไรอย่าฟังเคเบิลกับน้ำเลยนะคะตอนนี้สองเพลงนี้พร้อมรอคุณผู้ชมอยู่แล้วนะคะแล้วเรามารอลุ้นแชมป์กันว่าแชมป์ประจำสัปดาห์นี้จะเป็นใครไปฟังกันเลยค่ะ
ครับผม
ก็จะมาดูว่าใครจะได้เป็นแชมป์ประจำสัปดาห์นี้นะคะ เราไปทบทวนอันดับที่ 10 ถึงอันดับที่ 2 กันก่อนดีกว่าครับผม อันดับที่ 10 ตกจากอันดับที่ 2 ดูดี Pretty Good Polycat
อันดับที่ 9 ขึ้นจากอันดับที่ 12 Hypnotize 9 by 9
อันดับที่ 8 ขึ้นจากอันดับที่ 10 1ถึง100 สมเกียรติ
อันดับที่ 7 ขึ้นจากอันดับที่ 8 Yes or Yes Twice
อันดับที่ 6 คงที่ 7K โอปวี
อันดับที่ 5 ขึ้นจากอันดับที่ 7 เจ็บน้อยที่สุด Zeal
อันดับที่ 4 ตกจากอันดับที่ 1 ต่อให้ซีซั่น5
อันดับที่ 3 ขึ้นจากอันดับที่ 11 Countless Shiny
อันดับที่ 2 ขึ้นจากอันดับที่ 5 ยิ้มก็พอโตศักดิ์สิทธิ์ featuring Wonder Frame โอ้โห โปรแกรมแม่แก้วครับผม
รู้ไหมตั้งแต่เปิดรายการมาวันนี้ตกใจทุกครั้งที่เวลาเข้าเบรกเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้อะไรนะดีดนิ้วปั๊บเดี๋ยว
ป้า
มานู่นมานี่ เมื่อกี้อะไรนะ
โอ้โห
โอ้ โหตก
คืออยากจะป่าวประกาศกูร้องก้องออกไปเพราะว่าตั้งแต่ทำมาประมาณ2
อ๋อ
ปีกว่าเนี่ยยังไม่เคยเจอปรากฏการณ์นี้มาก่อน
ครับ มันคือปรากฏการณ์อะไรพี่น้ำ
คนที่เคยเป็นแชมป์ กลับเข้ามาเป็นแชมป์อีกรอบหนึ่ง
ก็คือคนที่เป็นแชมป์เคยขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งแล้วก็ตกลงไปแล้วก็กลับมาเป็นอันดับหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ใช่ ใช่
โห
จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก หนุ่มน้อยมหัศจรรย์คนนี้คุณนนทนนท์นะกับเพลงความรักกำลังก่อตัว คุณผู้ชมเอาจริงๆไม่ธรรมดาต้องยอมรับว่าเด็กหนุ่มคนนี้ที่แฟนคลับเขานี่หนาแน่นมากขึ้นทุกวันเลยนะ
ครับผม
เวลาไปงานใดๆเนี่ยเห็นแฟนคลับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บล่าสุดนี่มางานปีใหม่ไอคอนสยามนี่เป็นหนุ่มหล่อมากับเจ็ตส่วนตัว
ปีใหม่ แล้วแฟนคลับนี่ก็คือไปเชียร์ที่
ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดก่อน
อ๋อ
แล้วพอจะเขาน์ดาวน์เนี่ยบินกลับมา
ใช่เลื่อน
ไฟใกล้ๆกันเลย
ตั๋วเลยกลับมาเพื่อที่จะกลับมาดูนนท์ที่ไอคอนสยามอีกทีหนึ่ง
ไม่แปลกใจ
เหนียวแน่นมากไม่แปลกใจเลยที่เขากลับขึ้นมาเป็นแชมป์ได้อีกครั้งหนึ่งจริงๆโอ้โหสุดยอดขอปรบมือให้กับน้อง
นะครับผม
โหอ่ะตอนนี้อย่าเสียเวลาเลยนะคะไปชมกันดีกว่าว่าของจริงของแรงหนุ่มนนทนนท์คนมหาเฮงนั้นเป็นยังไงกับเพลงนี้ความรักกำลังก่อตัวครับผม เก็บความรู้สึกไว้
มาเรามาสรุปเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการหนีฝุ่นควัน
ค่ะ อืม
หนีมลพิษไป reset ปอด reset หัวใจ reset ร่างกายของเรานะครับผมที่ผมบอกไปเนี่ยก็มีทั้งใกล้มีทั้งไกล
ครับผม อืม
คือถ้าถนัดที่ไหนหรือว่ามีเงินเท่าไหร่มีทุนทรัพย์เท่าไหร่มีเวลาเท่าไหร่ก็ไปที่นั่นนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งสำคัญเลยตอนนี้เนี่ยอากาศบ้านเรานี่ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่อนไปทางแย่เลย
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ออกไปไหนมาไหนนะครับออกไปนอกบ้านออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ยก็ต้องปิดหน้ากากด้วยนะครับผมแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆด้วยนะครับผม
อืม ใช่ค่ะถือว่าไปพักผ่อนนะคะ reset แล้วกลับมาช่วยกันรักษาโลกของเราเอาไว้ให้ได้ดังเดิมครับผมโอ้โหสุดยอดมากๆแต่อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสิ่งดีๆที่จะมอบให้กับคุณผู้ชม True ID Music Application นะคะแอปดีแอปเดียวครบสุดทุกความสนุกและสิทธิพิเศษค่ะ
ครับผมแล้ววันนี้ครับหมดเวลาของเราสองคนแล้วนะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย